ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไร เพราะแค่นี้เชลซีมาไกลเกินฝันแล้ว ไม่ว่าผลจะออกหน้าไหน ไม่โทษทีมไม่โทษนักเตะ ขอแค่พวกนายลงไปสู้ให้เต็มที่ก็พอ เป็นมวยรองจนชินจริงๆนะ ชนะได้ก็ถือว่ากำไร แพ้ก็แค่เสมอตัว ถ้าจะต้องแพ้ก็ขอแพ้แบบสมศักดิ์ศรี มาถึงรอบชิง แฟนบอลส่วนใหญ่คงพอใจละ นัดนี้ถือซะว่าได้ลองทีมทั่วยุโรปที่เหลือคือโบนัสล้วนๆ พรุ่งนี้เช้าไม่ว่าจะจบยังไง ผมจะขอชื่นชมน้องๆในทีมทุกคน ทั้งหมดคือคอมเมนต์ของเพื่อนๆบางส่วน จากคลิปเมื่อวานที่ The MOMENT ลงคลิปชินแล้วกับการเป็นมวยรอง แพ้ไม่เป็นไรแต่ชนะเมื่อไหร่โคตรดีครับถ้าสังเกตแฟนเชลซีไม่น้อย เชียร์กันแบบเผื่อใจไม่มีใครกล้าออกตัวแรง ทุกคนต่างเข้าใจสถานการณ์ก่อนแข่งดีว่าทีมรักของพวกเขาเป็นรองเปแอสเชสุดกู โดยผลงานตัวผู้เล่นความสำเร็จระดับปรากฏการณ์ที่แชมป์ลีกเอิงทำมาทั้งซีซั่นไม่แปลกที่เดอะบลูส์จะคิดแบบนั้น ชั่วโมงนี้ถ้าเลือกได้ เชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอเปแอสเชหรอกตรงข้ามกับขนมที่ The MOMENT ตั้งใจทำและอยากให้เพื่อนๆได้เจอกับตัวสักครั้ง ตอนนี้โปร 5 กระปุก ส่งฟรีคลาได้ทั้งบราวนี่ คุกกี้และคอนเฟลกคุ้มสุด 3 แบงค์แดงมีทอน ยังไงผมปักพิกัดไว้ให้ด้านล่าง ดูคลิปจบอย่าลืม inbox มาสั่งกันนะครับ ตัดภาพไปที่เมทไลฟ์สเตเดียมแม้ก่อนเกมจะเป็นรองทุกด้าน แต่เมื่อถึงเวลาแข่งจริง เชลซีของเอนโซมาเรสกากลับวางแผนเตรียมตัวมาดีมากๆถ้าเปแอสเชขึ้นชื่อเรื่องบีบโหด pressing ดุเชลซีจะทำลายเกมให้เดือดยิ่งกว่า อาจไม่ได้ไล่แดนบนแบบบ้าคลั่ง แต่ถ้าเข้าพื้นที่อันตรายเมื่อไหร่ก็พร้อมถึงตัวตลอด ถ้าพวกเขามีกลาง 3 คนสุดครบเครื่อง ทั้งเจ้าเนเวส วิทินยา ฟาเบียนลุยส์งั้นก็ส่งไคเซโดริสเจมลงไปเก็บงานซะอยู่หมัด ถ้าแชมป์ลีกเอิงมีแบ็กตัวแรงอย่างนูโน่เมนเดสคอยขับเคลื่อนเกมริมเส้น งั้นก็กำชับมาโลโกสโตและโคพาลเมอร์เล่นงานคู่แข่งให้สิ้นฤทธิ์แล้วสั่งกัปตันเจมส์คอย cover พื้นที่ฝั่งขวาอีกชั้น ถ้าเปแอสเชมีอุสมันเดมเบเล่ดาวยิงตัวเต็งบัลลงดอร์งั้นก็ตัดเขาออกจากเกมไปซะ เรียกว่าแมตช์เมื่อคืนเดมเบเล่แทบไม่สร้างความอันตรายใดๆให้เชลซีเลยสักนิด ยังไม่นับปราการด่านสุดท้ายอย่างโรเบิร์ตซานเชสที่ดันมาองลงมือออกแสงเอาในเกมนี้ คือต่อให้ฝ่าแนวรับหลุดเข้ามาได้ แต่สุดท้ายมือกาวสเปนิชก็โชว์ super save ป้องกันประตูไว้ได้เหนียวหนึบ เมื่อแท็กติกที่วางมาลงล็อก คราวนี้ทีมมวยรองก็สับตีนแตกใส่กันโคตรเร้าใจครับ สิงห์บลูช่วยกันเล่นช่วยกันสู้ ก่อนจะมาได้ 2 ประตูคมๆจากโคพาลเมอร์ ต่อด้วยลูกชิปปิดกล่องสุดเหนือชั้นของเจ้าเปโด นาที 43 เชลซีนำห่างเปแอสเช 3 เม็ดโดยรูปเกมตัวเลขบนสกอร์บอร์ด ถ้าจะกล่าวว่านัดชิงสโมสรโลกที่เมทไลฟ์สเตเดียมจบตั้งแต่ครึ่งแรกก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงนัก สลับไปครึ่งหลังก็จริงตามนั้น ทีมของมาเรสกาลงมาแพ็กเกมรอสวน ไม่ได้ก็ไม่เสีย กลับกันเปแอสเชที่พยายามจ่อพยายามบุก แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำอะไรคู่แข่งไม่ได้ จบเกมเชลซีเอาชนะเปแอสเช 3-0 คว้าแชมป์สโมสรโลกมาครองแบบเหนือความคาดหมายสุดๆ ถึงตรงนี้เชลซีก็คือเชลซีจริงๆนะ ทุกครั้งที่ถูกมองเป็นมวยรองโดยเฉพาะเกมสำคัญนัดชิง พวกเขาเหมือนมี DNA นักสู้ พร้อมปลดปล่อยพลังวิเศษที่ซุกซ่อนออกมาใช้ ถูกที่ถูกเวลาเสมอ สำหรับเด็กสิงห์จะว่าไปบทสรุปเกมวันนี้ทำเอาหลายคนแทบไม่เชื่อสายตาครับ กล่าวคือจากประสบการณ์ที่เคยโค่นบาร์เซโลนายุคโคตรทีมปี 2012 กดบาเยิร์นมิวนิกที่ได้เล่นนัดชิงในบ้านตัวเองปีเดียวกัน หรือจะล่าสุดกับการเอาชนะแมนซิตี้ชุดพีคปี 2021 เกมเหล่านี้เชลซีมักตกเป็นรอง โดนคู่แข่งพับสนามบุกจะเอาชนะได้นี่คือต้องยื้อไปดวลจุดโทษ ไม่ก็อาศัยจังหวะสวนกลับโป้งเดียวจอดตามสไตล์ทีมรอง หากแต่นัดชิงสโมสรโลกกับเปแอสเชที่เพิ่งถล่มมาดริด 4 เม็ดถล่มอินเตอร์ 5 ลูก ใครเห็นก็ว่าไม่รอด พวกเขากลับเอาชนะแชมป์ถ้วยหูใหญ่ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเก็บคลีนชีทชนิดส่งบอลไม่ได้เป็นรองด้วยซ้ำผู้ได้เห็นภาพนี่ไม่ใช่แค่มวยรองพลิกล็อก แต่เชลซีกำลังสอนบอลเปแอสเชชัดๆ ผู้คนต่างพากันสงสัยในตัวเรา พวกเขาไม่เคยเชื่อมั่นและยังพูดถึงเราในแง่ลบตลอด แต่ผมจะบอกอะไรให้อย่างนะ เอนโซ มาเรสกากำลังสร้างบางสิ่ง บางสิ่งที่พิเศษมากๆให้สโมสรแห่งนี้ แน่นอนว่าการคว้าแชมป์คือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม และมันยิ่งฟินขึ้นไปอีกเมื่อทุกคนพากันมองข้ามเรา ไม่มีอะไรดีไปกว่าการลงไปสู้ตายถวายหัว เหมือนกับที่เราทำในวันนี้ โคพาลเมอร์กล่าวความรู้สึกหลังจบเกม ก็จริงอย่างที่พาลเมอร์บอกครับ ยิ่งทีมคุณเป็นรองโดนสบประมาทมากเท่าไหร่ ชัยชนะก็จะยิ่งใหญ่มีความหมายและน่าจดจำมากเท่านั้น ที่สุดแล้วย้อนกลับไปคอมเมนต์เมื่อช่วงต้นคลิป แพ้ไม่เป็นไรแค่นี้เชลซีมาไกลเกินฝัน ผลจะออกหน้าไหนจะไม่โทษทีมไม่โทษนักเตะ ขอแค่พวกนายสู้ให้เต็มที่ เป็นมวยรองจนชิน ชนะคือกำไรแพ้ก็แค่เสมอตัว แต่ถ้าแพ้ขอแพ้แบบสมศักดิ์ศรี มาถึงรอบชิงแฟนบอลพอใจละ ที่เหลือคือโบนัสล้วนๆ พรุ่งนี้ไม่ว่าจะจบยังไง ผมจะขอชื่นชมน้องๆในทีมทุกคน 24 ชั่วโมงก่อน หลายคนเชียร์กันแบบเผื่อใจ ไม่กล้าหวังไกลเพราะกลัวผิดหวัง ตัดภาพมาตอนนี้ แค่อยากจะบอกว่าพวกคุณทำสำเร็จแล้วนะ หวังว่าทุกคนคงกำลังชื่นมื่น อิ่มเอมมีความสุขไปกับความสำเร็จของทีม ที่สำคัญ The Blues สามารถภูมิใจพูดได้เต็มปาก พร้อมอาร์มทองกลางอก ว่าพวกผมคือแชมป์สโมสรโลกไปอีกอย่างน้อย 4 ปีเต็มๆครับ แด่แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับ